ความเชื่อเป็นเรื่องราวที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ และในบางเรื่องราวยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าความเชื่อเหล่านั้นมีจริงหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตาม ความเชื่อขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแต่ละบุคคล ถ้าเราไม่เชื่อไม่ควรลบหลู่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiger Eye ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ความเชื่อที่หนึ่ง วันสำคัญต้องระวังตัว เช่น วันรับปริญญา วันแต่งงาน วันบวชพระ หรือวันสำคัญต่างๆในชีวิตเหล่านี้ ที่มีครั้งเดียวในชีวิต สมัยโบราณมีความเชื่อกันว่า บุคคลผู้นั้นจะมีเนื้อหอมมากนักแล หมายถึง ผู้นั้นจะมีเนื้อหอมกับภูตผีวิญญาณ และหมู่มารทั้งหลายที่มาผจญ ไม่ให้ผู้นั้นได้เข้าพิธีกรรมต่างๆ ขอยกตัวอย่างนะคะ วันแต่งงาน บางความเชื่อจะให้ว่าที่บ่าวสาวระวังตัวตั้งแต่รู้ฤกษ์งามยามดี และที่สำคัญช่วงก่อนที่จะมีการจัดงาน ผู้ใหญ่ส่วนมากมักจะไม่ให้บ่าวสาวขับรถกันเอง หรือว่าเดินทางไปไหนไกลๆ อย่างที่พบเห็นข่าวว่าที่เจ้าบ่าวหรือว่าว่าที่เจ้าสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อนแต่งงาน นักศึกษาเสียชีวิตก่อนได้รับปริญญา เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ความเชื่อที่สอง ห้ามเล่นซ่อนแอบช่วงเวลาเย็นหรือตอนกลางคืน มีความเชื่อที่ว่าเวลาตอนกลางคืนหากเล่นซ่อนแอบ ผีจะบังตาทำให้หากันไม่เจอ หรือในบางครั้ง ผีจะมาลักพาตัวไป แต่ความจริงแล้วเป็นกุศโลบายของผู้ใหญ่ที่ขู่เด็กๆที่ชอบเล่นซ่อนแอบในเวลากลางคืน หลอกให้เด็กกลัว เพราะถ้าเล่นซ่อนแอบในช่วงเวลากลางคืนนั้น จะทำให้เกิดอันตรายได้ง่าย ความเชื่อที่สาม ความเชื่อเรื่องทิศทางในการนอน เป็นอีกความเชื่อที่มักจะได้ยินกันบ่อยครั้ง ถ้าหากเราหันหัวเตียงนอนไปชนกับห้องน้ำ จะทำให้ผู้นั้นประสบพบเจอแต่เรื่องราวที่ไม่ดี หรือจะทำให้อับโชค ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ และในบางครั้ง ถ้าหันหัวเตียงไปทางประตูห้องน้ำ จะทำให้ผู้นั้นนอนหลับไม่สบาย หรืออาจจะโดนผีอำได้ง่าย หรืออีกความเชื่อที่ว่า ถ้านอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกจะเหมือนคนตาย เพราะทิศตะวันตกเป็นทิศที่เขาหันหัวให้คนตายไปหา อาจจะโดนดี มีคนมากดหน้าอก ให้หายใจอึดอัด จนลุกไม่ขึ้นเลยก็มี โดนผีอำบ้างก็มี และอีกนัยหนึ่งคือ มันไม่เป็นสิริมงคลกับชีวิตนั่นเอง เพราะอย่างนั้นก่อนนอน สวดมนต์และดูทิศทางให้ดีๆก่อนนะคะ ความเชื่อที่สี่ เวลาเข้าไปในป่า อย่าพูดเรื่องสิงสาราสัตว์ หรือเรื่องภูตผีวิญญาณ ในการเข้าไปท่องเที่ยวในป่าเขาลำเนาไพร ห้ามเอ่ยถึงเรื่องสิงสาราสัตว์ หรือเรื่องภูตผีปีศาจ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวัน หรือช่วงเวลากลางคืน เพราะในป่าเขาลำเนาไพรนั้น มีสิ่งเร้นลับและความอาถรรพ์ต่างๆอยู่มาก อาจจะมาทำร้ายผู้นั้นได้เสมอ และในบางครั้ง เห็นอะไรก็อย่าพูดพล่อยๆ เปรียบเทียบกับสิ่งนั้น เปรียบเทียบกับสิ่งนี้ ไม่ควรเอ่ยคำดูถูก ลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง คุณอาจจะเจอดี และในบางที สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่นั้น อาจจะติดตามและทำร้ายคุณเลยก็ได้ ความเชื่อที่ห้า เรื่องหลังกลับจากงานศพ หรือหลังกลับจากการเดินทางไกล ให้ล้างเท้าก่อนเข้าบ้าน ความเชื่อนี้มีมานานมากแล้ว โดยคนสมัยก่อนเชื่อกันว่า เวลากลับจากเดินทางไปไหนมาไหน เขามักจะล้างมือ ล้างเท้าก่อนขึ้นเรือน เพื่อเป็นการชำระสิ่งสกปรกที่ติดตัวมา และอีกนัยหนึ่งคือ ชำระสิ่งที่ไม่ดีที่ติดตัวมาด้วย เนื่องจากมันมากับตัวเรา เข้าสู่บริเวณบ้านของเรา โดยที่เจ้าที่เจ้าทางในบ้านมิได้ขัดขวาง หากเราลืมล้างเท้า สิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ก็จะเข้าบ้านเราไปด้วย ยิ่งเวลาที่เรากลับจากงานศพ ยิ่งไม่ควรลืมเรื่องนี้เด็ดขาด หรือแม้แต่กลับจากที่ไหน ในเวลากลางคืน ก็ควรล้างเท้าให้เรียบร้อยก่อนจะเข้าบ้าน สิ่งไม่ดีเหล่านั้นจะได้ไม่เข้าไปหยอกล้อคนในบ้านของเรา แต่อย่างไรก็ตาม ความเชื่อโบราณเหล่านี้ แม้จะผ่านมาถึงยุคสมัยในปัจจุบัน ก็ถือได้ว่ายังใช้ได้อยู่เสมอ บางเรื่องราว ถ้าคุณไม่เชื่อ ไม่ควรลบหลู่นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tiger Eye ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ